มีใครบ้างครับที่รู้สึกว่าตัวเองทำงานแล้ว ยังไม่มีเงินเก็บเลยสักบาทเดียวทำมาตั้งนานแล้ว แล้วก็ยังไม่เพียงพอกับการที่รู้สึกว่าเรามีเงินยังไม่พอเสมอ แล้วใครครับในที่นี้ไม่เคยรู้เลยว่าเราจะจัดการกับเงินที่เราหามาในแต่ละเดือนได้อย่างไร เรื่องเงินนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจิตวิทยาของการใช้เงิน กับจิตวิทยาเรื่องของอารมณ์ เรื่องของโลกภายในตัวเราเอง หลักการของมันหรือทัศนคติของมัน เกิดจากการวางแผนการบริหารทางการเงินที่ดี แล้วการวางแผนหรือการบริหารการเงินที่ดีนั้น มันเริ่มมาจากอารมณ์หรือจิตใจของเราเอง ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของการเงินของเรา พฤติกรรมการใช้เงินของเรา เงินมันเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้นะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น จริงๆ ทุกครั้งเงินทุกบาททุกสตางค์มันมีจิตวิญญาณ มันมีอารมณ์ มันมีจิตใต้สำนึกที่เราได้ใช้มัน การตัดสินใจหรือพฤติกรรมทางการเงินของเรา ได้รับอิทธิพลมาจากประสบการณ์ในอดีตของเรา อย่างเช่น ตอนเด็กๆเลยเนี่ยพ่อแม่เคยมีเงินจำกัด แล้วก็จะสอนเราเสมอว่าเงินมันหายากนะลูก เราต้องประหยัดเราต้องใช้เงิน และเราก็ถูกสอนมาตลอดเวลาว่าเงินมันหายาก เมื่อเรารู้สึกว่าเงินมันหายาก เราโตมาแล้วก็ยังรู้สึกว่าเงินมันหายาก หาแล้วใช้เท่าไหร่ก็ยังไม่พอสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นความเชื่อหรือพฤติกรรมเหล่านี้มันเกิดจากจิตใต้สำนึกของเรา แล้วมันนำไปสู่ทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของเงิน รวมถึงเรื่องของการบริหารเงินด้วย สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร คุณต้องตระหนักรู้ในตัวเองก่อน รู้ในอารมณ์ของคุณ รู้ในพฤติกรรมของคุณ แล้วคุณต้องมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ถูกต้องก่อนลุงตีว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ที่คุณสามารถจะใช้เรื่องเหล่านี้นะครับ เมื่อคุณจะต้องตัดสินใจอย่างไรอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องเงิน คุณต้องมีสติ คุณต้องรู้จักตัวเอง คุณต้องสร้างจิตสำนึกใหม่ในการที่คุณจะใช้เงิน หรือสร้างและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคุณ แล้วคุณจะเริ่มบริหารเงินเป็น ลุงตีมีตัวอย่าง ซึ่งเป็นเรื่องจริงนะครับจากครอบครัวครอบครัวหนึ่ง สามีภรรยามีประวัติการใช้เงินเกินตัวเสมอ แล้วก็มีหนี้สินรกรุงรังก็เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็เลยไปหาที่ปรึกษาทางการเงิน หรือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานี่แหละนะครับเขาก็เลยศึกษาว่าสามีภรรยาคู่เนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องใช้เงิน หรือมีอะไรที่เป็นเบื้องหลังหรือประสบการณ์เขา ปรากฏว่าพอเขาดูพฤติกรรมแล้ว สามีภรรยาคู่นี้มีความคิดตรงกันเลยก็คือ เขากลัวพลาดสิ่งที่มันมาใหม่ ๆ โอกาสที่จะได้ซื้อสินค้าใหม่ๆ ในราคาที่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยเขากำลังโฆษณาแล้วมันถูกต้อง ผู้เชี่ยวชาญก็เลยมองเห็นภาพนี้ และก็แนะนำเริ่มให้คำแนะนำให้เขามีกลยุทธ์ในการที่จะบริหารจัดการเงินที่เขามีอยู่ หลีกเลี่ยงการใช้เงินเกินตัว ข้อแรกเขาแนะนำอะไรรู้ไหมครับ งดการไปสังสรรค์หรืองานสังคมให้มากขึ้น ที่เรามีมากๆอยู่แล้วเนี่ยงดมัน เพราะเมื่อไหร่ที่เราไปงานสังสรรค์ เรามักจะคิดว่าเราจะต้องมีของใหม่ไปอวดเพื่อนไปทำอะไร หรือไปโชว์ว่าเรามีของใหม่เสมอ แล้วเรื่องแบบนี้ มันทำให้เราเกิดการใช้เงินเกินตัว เราซื้อของที่ไม่จำเป็นหลายอย่างซื้อมาแล้วใช้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเหล่านี้ คุณจะเริ่มบริหารจัดการเงินให้เป็น แล้วก็คุณสามารถกำหนดอนาคตของคุณได้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วมันจะเป็นเรื่องที่มันมีความสำคัญอย่างต่อเนื่องไม่รู้จบ เกิดกับทุกคนครับ เพราะจำนวนคนจำนวนมากตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนว่าเศรษฐกิจไม่ดีเงินเลยมันหายาก ทำไมเราทำอะไรแล้วก็ไม่เติบโต ไม่สามารถจะหาเงินมาได้ ความต้องการเหล่านี้นะครับ มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา เราต้องการการบำบัดหรือการแก้ไขจิตใต้สำนึกของเราเอง เราต้องมีการแทรกแซง มีการพัฒนาปรับปรุงจิตใต้สำนึกเราใหม่ อันหนึ่งก็คือเราสามารถจะเริ่มต้นจากการใช้โปรแกรมใช้ซอฟต์แวร์ใช้แอปพลิเคชันอะไรก็ได้ในโทรศัพท์ อย่างเช่นลุงตี่ก็มีโปรแกรมชื่อ Money Manager เก็บรายละเอียดสิครับ เรามีรายรับเท่าไหร่ เรามีค่าใช้จ่าย เราจ่ายอะไรไปเราเขียนเลยนะครับ จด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 ไว้ แล้วมาดูซิว่าเมื่อถึงสิ้นเดือนเงินเราเพียงพอไหม ถ้าเราเงินเราไม่เพียงพอหรือไม่มีเงินเหลือเก็บเลย กลับมาดูใหม่ ค่าใช้จ่ายอะไรที่มันจำเป็น ค่าใช้จ่ายอะไรที่คิดว่าเอ๊ะต่อไปเราไม่ควรจะใช้อีกแล้ว ตัดมันเราคิดใหม่ทำใหม่ การใช้เงินเกินตัวจะทำให้คุณไม่มีเงินออมนะครับลุงตี่คิดว่าหากเราบริหารการเงินที่ดี เรามีการพัฒนาปรับปรุงจิตใต้สำนึกเราปรับปรุงทัศนคติเรา สิ่งเหล่านั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างความมั่งคั่งให้กับพวกเราครับ หากใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับติดตามช่องของลุงตี่ได้เลยนะครับลุงตี่จะมีเรื่องเกร็ดเหล่านี้มาเล่าให้ฟังรวมถึงวิธีการในการบริหารด้วยนะครับมาฟังกันเยอะๆนะครับ